โจ้สวัสดีครับดึงขนที่หูก่อน บางคลิปที่ไม่ได้ดึงขนที่หูเพราะไม่ได้สังเกต แฟนคลับก็บ่นทำไมไม่ดึงไม่เอาแหนบดึงโอ้บางทีไม่ได้ลุกไป เด้เด้เด้ ข้างนี้ดูเหมือนคุณตั๊บจะไม่มีเอ้ามีอยู่ฮะ อันนั้นเอียงเอียงเอียง เอียงมาโอเค อืม อ๋องัดได้แล้วงัดได้แล้วจะมีเยอะมีน้อยก็ยังไม่รู้ แต่ที่แน่ๆมี อย่างนี้ก็ดูซิว่ามุมมันได้ไหม โอ้ อืมเราจะหมุนดีกว่าไหมน่าจะได้เยอะอยู่มั้ง เดี๋ยวลองหมุนดูก่อนว่ามันมีมุมให้หมุนไหม อืมเหมือนจะง่ายดันไม่ง่ายซะอีก ก็เห็นเห็นนะเนี่ย เห็นเห็นเขี่ยก็ไม่ขึ้น เอาครีมคีบเลยวะ มีมุมคีบเนี่ย อืม ก็เยอะอยู่อะครับเห็นไหม แต่ดันขาดตอนอีก ก็เหลืออีกนิดนึง อืม มันเป็นหูที่มุมแยงขึ้นไปอ่ะ มุมกล้องบังเปล่าวะ อืม เฮ้ย เหนียวแน่นดีวะเฮ้ย โอเค ก็ดูครับมันเหนียวขนาดนี้ เห็นไหมแผ่นหนึ่ง จบครับ จบจบจบ จบที่มันเยอะอย่างเงี้ยแหละครับ ดูเหมือนจะเป็นเชื้อราน้อยๆเชื้อราหรืออะไรไม่ใช่เชื้อราครับมันดำมันไม่ใช่ดำไอ้นั่นเป็นเหมือนควันไฟครับ เขม่าน่าจะเป็นเพราะรถนะครับ ควันท่อไอเสียมั้ง อืม อืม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  โอ้โห อืม อืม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  อืม อืม ไหนดูซิตอนนี้เราก็จะมาปั่นสำลีกันดีกว่า อืมอืม เอา ยังไม่ทันหมุนเลยก็หลุดซะแล้ว ดูวางบีบตรงโคนแน่นๆ แล้วก็หมุน รีดให้เหลวแหลม แล้วก็แย่เข้าไป เอา เสร็จผมมาติดตรงนี้อีกได้ไงเนี่ย อืม อืม เราก็ทำไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆหมุนหมุนหมุน โอ้ยวันนี้ทำไมแอร์มันร้อนจังข้างนอกก็ร้อนเมื่อเช้าก็เย็นนิดเดียว ครั้งแรกเราก็นึกว่าจะหนาวก็ไม่หนาว แต่คนภาคกลางมาก็บอกว่าเย็นว่ะ งงมากอะยี่สิบองศายี่สิบเอ็ดองศาเขาก็ว่าเย็นกันแล้ว ของเรามันก็เปิดแอร์ปกติก็ยี่สิบสองยี่สิบสามอยู่แล้ว ตอนนานๆทีผมจะไปกรุงเทพอะโอ้โห ไปดูฟุตบอลกรุงเทพโอ้โหร้อนตับแตก วันหนึ่งกินน้ำปกติอยู่เชียงรายกินน้ำ สองขวด ซึ่งเป็นขวดละลิตร ลิตรครึ่งอะกินสองขวดไปอยู่กรุงเทพกินสามขวด แทบไม่ต้องเข้าห้องน้ำอะครับเพราะว่าเดี๋ยวเหงื่อมันก็ออกพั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 ก โอ้โห เรื่องน้ำหอมนี่ฉีดกันเข้าไปเหอะกลิ่นตัวก็ยังออก ต้องใช้ แบบน้ำแป้งดับกลิ่น ตาเต่าเหยียบโลกเคยดูไหม ถ้าใครเคยใช้จะรู้เลย ขนาดว่า เท้ามีกลิ่นเหม็นๆนะเอาอีเต่าเหยียบโลกนี่ใส่เข้าไปนี่ กลิ่นหายหมดเลยโคตรเจ๋งอะ เต่าเหยียบโลกนี่ของดีของแท้เลย ไม่ได้ค่าโฆษณาด้วยนะเนี่ย อืม อ่า อืม อ่า เรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปข้างนู้นกันครับ โยมากันต่อข้างนี้ ข้างนี้ก็จะเป็นงานยุ่งยากเล็กน้อย ข้างนี้ที่แคะยากยาก ดูเหมือนไม่มีนะครับแต่มันมีนะเนี่ย อยู่ไง อยู่มุมนี้ โอ้ อืม โอ้มันยากกว่าที่คิด อ๋อไหนไหน ไม่เยอะนะครับแต่มันมีขี้หูอยู่ด้านในแล้วนะ เอายังไงดีเดี๋ยวก่อนนะวางแผนใหม่อีกรอบ หาเก้าตรงนี้ก่อน ต้องหามุมโอเค อ้าวตอนนี้ไม่เห็นเลยอีบ้า โอ้โห ไม่ใช่ละ โอ้โหมันเข้าไปอัดอยู่ในขอบแก้วหูอ่ะ หามุมที่จะแคะยังไม่มีเลย ได้แล้วมั้ง ตอนนี้ก็พยายามแซะ ตอนนี้ก็ ถ้าโชคดีก็น่าจะหลุดได้ ตอนนี้ไม่ขออาจจะต้องบังมุมกล้องหน่อย เพราะยากมาก โอ้แม่เจ้าโชคดีมากเลยครับ เฮ้ยหลุดมาทั้งยวง โคตรเหนื่อยและหนักใจเลยครับ ไงอีตับมึงดู ที่ยื้อกันอยู่เมื่อกี้งอกแงกงอกแงกทิ่มหูลูกค้าไปสองรอบ เฮ้ยใช้ได้ครับ พอๆกันเลยขี้หู คือหูเนี่ยมันจะยากตรงที่ว่า หูรูมันเล็กแล้วคนอื่นเขาจะตรงเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมแต่ไอ้เจ้านี่เขาเฉียงขึ้นไปอย่างเงี้ย ทำให้ทั้งมุมกล้องและการวางมือบางจังหวะนี่ ต้องขอโทษแฟนคลับด้วยที่มือไปบังมุมกล้อง เพราะว่า ถ้าไม่บังก็คีบไม่ออกครับ <laughs> แล้วอีกอย่างมันก็บังไปแล้วตอนนั้นสมาธิก็อยู่ตอนที่จะคีบก็เอาออก คลิปนี้ยังไม่รู้จะพูดอะไรเลยเพราะเพิ่งกินข้าวมาง่วงนอนมาก แล้วก็อากาศร้อนด้วยอ่ะ สงสัยต้องเปิดพัดลมน้อยตัวช่วย นั่นสิแต่เวลาไปเล่นเซิร์ฟนะไม่เห็นร้อนเลยนะ กลางแดดเปรี้ยงๆก็ไปเล่นได้อะแปลกมาก ตึงตึงตึง ตึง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  ตึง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  อืม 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 ว้าว อืม โอ้ อืม อืม มันหลับไปแล้ว อืม มันครับอย่างเงี้ยมันแน่นอน โอเค ดูเจอกันคลิปหน้าครับอ๋อเดี๋ยวจะให้ดูขี้หูรวมๆไหม ว่าเยอะขนาดไหน เราไปดูกันเถอะเราไปดูกันเถอะ นี่ไงขี้หู อันนี้ก็ ข้างขวาอันนี้ข้างซ้ายอ๋ออันนี้มีอีกอันหนึ่ง อันนี้คือเศษของข้างซ้าย นี่แค่เศษเศษมันนะ เนี่ยอันนี้เศษข้างซ้ายอะ นิ้วก้อยเขาเห็นไหม โอ้ป้าป้าเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายโอ้อันนี้มันใหญ่เนี่ย ไม่ใช่เล็กๆอ่ะดูดีๆ โอ้ย ไปไปดีกว่าเจอกันคลิปหน้า